สองความลับนะคะที่จะช่วยฟื้นฟูไตอย่างได้ผลสองความลับฟื้นฟูไตอย่างได้ผลวันนี้อาจารย์เปิ้ลมาบอกกันนะคะก่อนที่เราจะได้พักผ่อนกันคืนนี้นะคะก็กลับถึงบ้านแล้วก็รีบมาหาพวกเรานะคะว่าอาจารย์มีสองความลับนะคะที่จะทำให้พวกเราเนี่ยนะคะฟื้นฟูไตอย่างได้ผลแล้วก็รวดเร็วแบบก้าวกระโดดเลยนะคะมาเอาเทคนิคไปใช้กันนะคะเก็บวันละเล็กวันละน้อยวันละนิดวันละหน่อยนะคะเพื่อฟื้นฟูไตกันนะคะแล้วก็ เราจะได้ไม่ต้องฟอกไตห่างไกลการฟอกไตไปตลอดชีวิตเลยค่ะทุกคนนะคะแล้วโดยเฉพาะนะคะ ค่าเลือดที่บอกว่าเรา เอ่อไม่ต่ำลงอ่ะค่าเลือดที่ไม่ไม่ทรุดลงอ่ะถึงแม้จะเท่าเดิมนะแต่ไม่ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทรุดลงนั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าเรา ไม่ต้องฟอกไตตลอดชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์มาบอกกันเลยนะคะว่าสองความลับที่จะช่วยให้คุณฟื้นฟูไตอย่างรวดเร็วนะคะมานะคะสวัสดีนะคะทุกคนใครเข้ามานะคะก็ทักทายอาจารย์ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะแฟนเพจสวัสดีนะคะ TikTok นะคะมานะคะความลับที่หนึ่งพอดีวันนี้มีอยู่ตรงหน้าก่อนนะคะจะก่อนที่บอกความลับเรามาทักทายกันก่อนแล้วนะคะใครเข้ามานะคะก็ฝากแชร์ด้วยนะคะเพื่อที่จะไปช่วยเพื่อนๆกันนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากฟอกไตนะคะเราก็จะเอาความรู้เล็กๆน้อยๆไปใช้วันละนิดวันละหน่อยวันนี้จะเปิ้ลมาบอกสองความลับกันนะคะพอดีว่าวันนี้ก็น้องแป้งซื้อของขวัญวันเกิดให้อาจารย์นะคะเป็นขนมนะคะของลูกสาวก็เลยเอามาอวดหน่อยน่ารักดีนะคะน้องแป้งซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณแม่นะคะก็ เอ่อ น่ารักดีก็เลยเอามาอวดพวกเรานะคะไม่ได้ทานนะคะจะไปแจกเด็กๆทานพรุ่งนี้นะคะ นะคะน้องแป้งบอกว่ามีนางฟ้านะคะวันนี้ก็อาจารย์เปิ้ลก็ไปทำบุญมานะคะไปทำบุญมาทั้งไถ่โคกระบือนะคะแล้วก็บริจาคโลงศพนะคะแล้วก็ไป เอ่อทำทำบุญกับคนที่ยากไร้นะคะวันนี้ก็สบายใจกันไปเลยนะคะแล้วก็ขอ เอ่อส่วนบุญเนี่ยนะคะอุทิศส่วนบุญเนี่ยนะคะให้กับ เอ่อญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนที่เป็นแฟนเพจอาจารย์เปิ้ลด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะใครที่ร่วมทำบุญกับอาจารย์เปิ้ลก็ขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะทำบุญด้วยกันนะคะชาตินี้เราก็ได้มาอยู่ด้วยกันชาติหน้าเราก็จะได้มาเกิดด้วยกันอีกนะคะจะได้มาช่วยพึ่งพาอาศัยกันเนาะอ้าวนะคะความลับข้อที่หนึ่งนะคะความลับข้อที่หนึ่งนะคะใครเข้ามานะคะทุกคนค่ะแชร์กันก่อนนะคะสวัสดีนะคะคุณปนอคุณประยอมนะคะคุณเพนธิดาน้ององุ่นนะคะคุณเพนพานะคะสวัสดีนะคะแฟนเพจที่ TikTok นะคะใครมีคำถามถามได้นะคะมีคำถามถามได้เลยนะคะวันนี้เป็นช่วงเวลาของพวกเราแล้วนะคะถ้าเราไลฟ์สดเนี่ยถ้าอาจารย์ไลฟ์สดเนี่ยคุณสามารถที่จะสอบถามได้สดๆเลยและอาจารย์ก็จะตอบพวกเรานะคะมาเอาความลับข้อที่หนึ่งไปกันนะคะทุกคนนะคะความลับข้อที่หนึ่งถึงแม้จะเป็นวันเกิดก็จริงนะคะแต่ว่าการแบ่งปันการมาเอ่อบอกพวกเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะการให้ความรู้นะคะคือทานที่ดีที่สุดเลยนะคะ ความลับข้อที่หนึ่งก็คือ ให้พวกเราทุกคนนะคะที่อยากจะฟื้นฟูไตนะพวกเราทุกคนหรือว่าญาติที่อยากจะฟื้นฟูไตนะคะ ให้ไปรวบรวม เมนูบำรุงไต มาไว้ในสมุดเล่มเล็กๆ ให้พวกเราที่เป็นญาติหรือเป็นคนไข้ความลับข้อแรกเลยนะความลับนะ นะคะความลับที่ไม่มีใครบอกนะคะมันเป็นมันเป็นเคล็ดลับนะคะที่อาจารย์เปิ้ลก็ใช้นะคะตอนอาจารย์เปิ้ลทำงานที่โรงพยาบาลอาจารย์เปิ้ลก็ใช้เคล็ดลับนี้แหละนะคะเบาหวานอาจารย์เปิ้ลก็จะรวบรวมเมนูเบาหวานมาโรคไตอาจารย์เปิ้ลก็จะรวบรวมเมนูโรคไตมาลดน้ำหนักรวบรวมมาไขมันสูงรวบรวมมา แล้วก็โรคมะเร็งรวบรวมมาจำรวบรวมเป็นหมวดเป็นหมู่ ใครที่เป็นคนไข้หรือเป็นญาติคนไข้ให้คนใช้เทคนิคข้อที่ข้อแรกคือความลับนี้ที่อาจารย์บอกก็คือให้รวบรวม เมนูบำรุงไตมาไว้ในสมุดเล่มเล็กๆนะคะสวัสดีนะคะคุณจิราพรนะคะสวัสดีนะคะใครเข้ามานะคะก็แชร์กันขอบคุณมากๆเลยแชร์ไปบอกเพื่อนๆกันนะคะข้อแรกก็คือรวบรวมเมนูบำรุงไตมาไว้ในสมุดเล่มเล็กๆเอามาใส่เลยค่ะ ที่อาจารย์เปิ้ลพูดที่อาจารย์เปิ้ลโพสต์เมนูนั้นเมนูนี้ที่เรามองดูแล้วว่าเอ้ย มันน่าจะแบบเออเมนูพวกนี้แหละเราจะได้เอามาใช้ ช่วยกันดูแลพ่อแม่เราหรือดูแลตัวเราวันนี้ได้เมนูอะไรมาอาจารย์เปิ้ลสอนอะไรวันนี้อาจารย์เปิ้ลโพสอะไรโอ้เดี๋ยวดอกไม้สวยๆก่อนอ่านะคะ รวบรวมมาไว้มากเท่าไหร่ยิ่งดี นะคะถ้ารวบรวมมาแล้วไม่พอบางคนนะอาจจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ก็ได้นะคะเช่นประเภทแกงจืดไล่มาเลยค่ะประเภทต้มยำไล่มาเลยค่ะประเภทน้ำพริกไล่มาเลยค่ะประเภทลาบประเภทยำไล่มาเลยค่ะประเภทผัดไล่มาเลยค่ะรวบรวมเมนูบำรุงไตมาไว้ให้เป็นหมวดหมู่เพื่อที่เวลาเราจะหยิบใช้หยิบใช้หยิบใช้ง่ายขึ้นโอเคไหมข้อที่หนึ่งนี้นะคะข้อที่หนึ่งนี้นะนะคะมีใครเคยทำข้อนี้บ้าง มีใครเคยทำข้อนี้บ้างหรือว่าบางทีแบบพรุ่งนี้จะกินอะไรดีน่านึกไม่ออกเอ๊ะวันนี้กินอะไรดีน่านึกไม่ออกเอ๊ะเย็นนี้จะกินอะไรพรุ่งนี้เช้าจะกินอะไรนึกไม่ออกเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกเลยว่าให้เรา เลือกเมนูที่บำรุงไต ตามหลักโภชนะบำบัด นะคะอาจารย์ก็จะมองสองกล้องนะคะทั้ง TikTok แล้วก็แฟนเพจของอาจารย์นะคะ ให้มาใส่สมุดเล่มเล็กไว้ เอ่อสมมติเนาะต้มยำไข่ขาวต้มยำปลาทับทิมแกงส้มปลาทับทิมแต่ว่าเออแต่ว่าต้องเป็นบำรุงไตนะพริกแกงก็ต้องเป็นพริกแกงรักไตนะคะไม่ได้ซื้อพริกแกงทั่วไปนะแกงส้มแกงแกงส้มไข่ขาวแกงเลียงไข่ขาวแกงเลียงปลาทับทิมต้มยำปลาทับทิมเอามาไล่ไปให้หมดเลยค่ะทุกคน พอประเภทผัดก็มาไล่ไปเลยค่ะที่อะไรผัดผักกาดขาวผัดบวบผัดกะหล่ำปีผัดผักรวมแต่ก็ต้องเอารวมที่เป็นโพแทสเซียมต่ำๆนะผัดมะระไข่ขาวผัดมะละกอไข่ขาวผัดถั่วฝักยาวไข่ขาวผัดเห็ดหูหนูผัดเห็ดหูหนูไข่ขาว เอามารวมเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปอ่านะคะนี่นะคะคุณโคสิตาการบอกว่าเอามาไว้ในโทรศัพท์คุณน้อยบอกว่าเคยทำค่ะอาจารย์นะคะคุณเพนทิลาบอกว่าต้มจืดมะระโรคไตทานได้ไหมทานได้ต้มน้ำเยอะๆออกเลยนะคะต้มน้ำออกมาเยอะๆเลยนะคะแล้วก็มาทำนะคะค่าไตยี่สิบสองอยู่ระยะที่สี่ค่ะ นะคะคุณนางนะคะใช่ไหมค่าไตยี่สิบสองอยู่ระยะที่สี่ใครมีคำถามถามได้นะคะคุณติ๊กต็อกถามได้นะนะคะ รวบรวมมาเป็นหมวดหมู่นะจ๊ะทุกคน น้ำพริกอะไรมีอะไรบ้างโอ้อาจารย์เปิ้ลทำตั้งแต่สมัยอาจารย์เปิ้ลมาอยู่รับราชการเนี่ยก็ทำเรื่องพวกนี้บ่อยมากนะคะบ่อยมากพอไปเจออะไรปุ๊บเฮ้ยเมนูนี้โอเคเลยว่ะคนไข้ฉันทานได้อาจารย์ก็มารวบรวมในหมู่ถ้าเป็นผัดเนาะก็มาไว้ในหมู่ผัดถ้าเป็นต้มก็ไว้ในหมู่ต้มถ้าเป็นแกงก็เป็นแนวแกงหรือว่าจะเป็นหมูตุ๋น ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นรวมมิตรไข่ขาวตุ๋นไข่ขาวตุ๋นผักรวม นี่ โอเคไหมถ้าเป็นประเภทแบบเขาเรียกว่าผลพวกสามรสก็จะเป็นไข่ขาวสามรสชูชีไข่ขาวแล้วเราไปก็แล้วเราก็ไป ไปสู่ในความลับข้อที่สอง ดีไหมข้อนี้ดีไหมชอบไหมนะคะเอาไปทำนะเอาไปทำนะคะทุกคนเอาไปทำนะเอาไปทำรวบรวมเมนูนะเอามาให้เยอะที่สุดเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นทางเลือกของทุกคนค่ะ ถ้าเราเอามามากเท่าไหร่ก็จะทำให้เราได้เลือกมากขึ้นเท่านั้นโอเคไหมทุกคนนะจ๊ะที่รักนะคะอ่ะไปต่อเดี๋ยวให้สามความลับเลยนะคะเดี๋ยวให้สามความลับเลย อันนี้คือกลุ่มค่ะกลุ่มอาหารใช่ไหม ย้ำว่าต้องเป็นเมนูบำรุงไตไล่มาเลยค่ะปุ๊บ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 สวัสดีนะคะคุณต๊อดสวัสดีค่ะนะคะ ติดตามตลอดค่าไตสี่สิบเก้าขึ้นมาเจ็ดสิบสามแล้วเจ๊ติ๋มเก่งมากค่ะ นะคะ พ่อทานข้าวไม่ได้ค่ะมีภาวะน้ำท่วมปอดด้วยค่ะอ่าตอนนี้นะคะคุณกุ้งก็ให้คุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะเดี๋ยวพออาการน้ำท่วมปอด ท่านของท่านดีขึ้นควบคู่กับการรักษาของคุณหมอแล้วเนี่ยแล้วก็อาหารของของคนไข้เราที่แบบคุมตามระยะไตเป๊ะๆเนี่ยนะคะก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็ให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆช่วงนี้นะอาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์ไม่ได้ขายของนะคะเรื่องอาหารเรื่องวันรีนอลอะค่ะคุณจะไปซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ถามว่าอาจารย์มีไหมมีนะคะคุณจะซื้อที่ของอาจารย์ก็ได้แต่ตัววันรีนอลเนี่ยเป็นสูตรสำหรับคนไข้หลังฟอก นะคะ เขาไม่ได้จ้างอาจารย์รีวิวแต่อาจารย์เห็นเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อทานข้าวไม่ได้นะคะเกิดภาวะน้ำท่วมปอดอาจจะต้องจำกัดน้ำก็ถามคุณหมอเอาแต่ว่าส่วนวันรีนอลเนี่ยจะไว้กรณีที่คนไข้ทานข้าวไม่ได้เป็นอาหารทางการแพทย์ไม่ใช่นม โอเคนะนะคะอ่าความลับข้อที่สองค่ะความลับข้อที่สองนะคะทุกคนความลับข้อที่สองค่ะก็คือสวัสดีนะคะแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ ข้อที่สองค่ะ นอกจากเราจะเลือกอาหารหลักแล้วนะคะทุกคน เราก็ต้องเลือกอาหารว่างด้วย อาหารว่างไม่อยากจะพูดอาหารเสริมเลยเพราะจะงง อาหารว่าง ผลไม้ ขนม ที่คนไข้รับประทานได้ เอามารวบรวมในสมุดเล่มเล็กๆของเรา หรือจะไว้ในโน้ตโทรศัพท์ก็ได้ ไว้ที่ไหนก็ได้ เวลานั้นเราจะได้มาไล่เรียงนึกออก โอเคไหมทุกคน นะคะ โอเคไหมนะ ข้อนี้ก็สำคัญมากๆ เพราะว่าบอกแล้วว่าขนม ที่คนไข้ไตทานได้ อาหารว่างที่คนไข้ไตทานได้ ผลไม้ที่คนไข้ไตทานได้ เราจะเอามาไว้เพื่อช่วยเพิ่มน้ำหนักจ้ะ เราจะเอามาไว้เพื่อช่วยเพิ่มน้ำหนักจ้ะทุกคน โอเคไหมนะคะ ช่วยเพิ่มน้ำหนัก นะ คนไข้เราหลายคน บอกว่าน้ำหนักลด บอกเลยนะคะว่าไม่ใช่เป็นเฉพาะคุณคนเดียวนะคะ มีเยอะมากสำหรับคนไข้ที่เป็นโรค เอ่อ ที่เป็นโรคไตแล้วคุมอาหารน้ำหนักเขาลดมีเยอะมากค่ะ แต่เราจะมาหาวิธีช่วยในการ เพิ่มขนมที่ทานได้ มีอะไรบ้างไล่ไปเลยค่ะ ไล่ไปเลยไปเปิดดูคลิปดูโพสต์ดูอะไรของอาจารย์เปิ้ลที่เอาไว้ คุณก็จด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 ใส่สมุดไว้เลยนะคะ เอาไว้เป็นผู้ช่วยนะคะ ผมผิวแห้งดำทำอย่างไรนะคะ คุณวิรุณนะคะ ถ้าเป็นโรคไตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากภาวะหนึ่งก็คือของเสียข้างอยู่ในร่างกายเนาะ อยู่ในเลือดนะคะ แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะเกิดเห็นชัดก็คือผิวจะไม่ค่อยสวย แล้วก็บวกกับการที่ทานโปรตีนที่ต้องจำกัดด้วยนะคะ พอโปรตีนน้อยผิวก็ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ผิวหนังก็จะลีบนะคะ แล้วก็จะมีภาวะคันบ้าง แล้วก็แห้ง แล้วก็ไม่ค่อยสวยนะคะ งั้นคุณวิรุณก็ต้องปรับเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานอาหาร เอาไว้ตรงหน้านี่คือเอาไว้สวยๆนะคะ คือขนมเค้กที่น้องแป้งซื้อให้คุณแม่นะคะ ก็เลยเอามาอวดนะคะ เอามาอวดนะคะ น้องแป้งบอกว่าพอพี่ก็บอกว่ามีนางฟ้านี่หนูซื้อเลยนะคะ หนูบอกว่าหนูแม่ชอบแบบนี้นะคะ แม่ชอบแบบนี้ น้องแป้งก็ซื้อให้แม่นะคะ ก็เลยเอามาอวดนะจ๊ะที่ว่าทานไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขนมต่างๆเหล่านี้จะเป็นผู้ช่วยเรื่องการเพิ่มน้ำหนักนะคะทุกคน แฟนเพจนะคะเนาะฟังอาจารย์เข้าใจ TikTok เหมือนกันนะคะ ขนมแม้คุณจะเป็นเบาหวาน ถ้าคุณคุมอาหารตามระยะไต ขนมที่คนไข้โรคไตทานได้ คุณก็ทานไว้เพื่อเพิ่มพลังงาน แต่ย้ำว่า ไม่รู้ว่าของเจ้าอื่นอะไรยังไง อาจารย์ไม่ทราบจริงๆ ที่เขาบอกว่าไตกินได้ไหมหรือไม่ได้เนี่ยอาจารย์ไม่ทราบ แต่อยากอาจารย์อยากจะบอกทุกคนว่า ต้องกินต้องเลือกดีๆ เพราะว่าถ้าเกิดโซเดียมเกิน ถ้าเกิดฟอสฟอรัสเกิน หรือถ้าเกิดหวานน้ำตาลเกิน ไตคุณก็เสื่อมลงได้ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ต้องให้คุณพิจารณาเลือกดีๆในการที่จะรับประทานอาหาร ผลิตภัณฑ์ทางเลือกของอาจารย์แม้แต่ขนมก็ทำเพื่อพวกเรานะคะแล้วอาจารย์ก็ควบคุมสูตรของอาจารย์เองทุกอย่างแต่อาจารย์ไม่ได้บอกสูตรใครแล้วก็ไม่ได้สอนใครด้วยเพราะฉะนั้นพวกเราที่อยู่ตรงนี้ก็ต้องช่วยกันเลือกดีๆนะจ๊ะเพื่อไตของเรานั่นแหละนะคะคุณพี่เบลคุณพี่บาวิวสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกคนนะคะแล้วก็อันนี้คือข้อที่สอง คือความลับข้อที่สองหรือความลับสุดท้ายนะคะก่อนจะไปความลับสุดท้ายอาจารย์เปิ้ลต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะเพราะว่าแฟนเพจส่วนใหญ่ของอาจารย์เปิ้ลนะคะก็น่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อาจารย์เปิ้ลก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับคำอวยพรนะคะโอ้ยปลื้มปริ่มเดี๋ยวจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะเดี๋ยวจะไปตอบทุกคำอวยพรเลยค่ะจะไปตอบขอบคุณทุกคำอวยพรเลยนะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลเดินสายทำบุญอยู่นะคะก็เลยเอาบุญมาฝากกันก่อนนะคะเอาบุญมาฝากกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปขอบคุณแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคำอวยพรอ่านแล้วชุ่มชื่นหัวใจอ่านทุกคอมเมนต์นะจ๊ะแล้วก็จะไปตอบทุกคอมเมนต์ด้วย ขอขอบคุณจริงๆนะคะแฟนเพจของอาจารย์เปิ้ลก็สวยก็จะเป็นผู้ใหญ่เนาะโอ้อ่านแล้วแบบรู้สึกปลื้มคนรักเราเยอะขนาดนี้นะคะดีใจจริงๆเลยนะคะแหมเป็นห้าสิบสี่ปีที่มีคุณค่าสำหรับชีวิตของอาจารย์มากนะคะคุณพี่บอวิวนะคะนะคะทุกคนนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะคุณสกุลนะคะแล้วก็ท่านใดที่ทำเงินที่พวกเราทำบุญเอ่อทำบุญกับอาจารย์เปิ้ลก็ประมาณรวบรวมแล้วประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหกพัน ไม่แน่ใจว่าสองร้อยหรือสามร้อยกว่าบาทนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสาธุจริงๆนะคะอาจารย์เปิ้ลก็รวบรวมเพิ่มเข้าไปอีก สามหมื่น กว่าบาทนะคะแล้วก็เดี๋ยว เราก็รับบุญไปด้วยกันนะคะมากน้อยได้บุญเท่ากันค่ะนะคะแล้วก็เป็นบุญที่อาจารย์เปิ้ลมีความสุขมากได้ทำกับกัลยาณมิตรของอาจารย์นะคะสาธุจริงๆนะคะขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะไข่ไข่โคนะคะไข่โคกระบือนะคะโอ้โห มองอาจารย์เปิ้ลนะแบบตาแป๋วเลยนะคะค่อยตั้งชื่อด้วยอาจารย์ตั้งชื่อว่าน้องค่ำคูณนะคะราคา สามหมื่นสองพัน บาทไปซื้อจากโรงฆ่าสัตว์เลยค่ะทุกคนถ้าพวกเราได้อยู่กับอาจารย์คงจะมีความสุขมากๆขอบคุณนะคะคุณแคทบอกว่าขอบคุณอาจารย์เปิ้ลขอบคุณค่ะนะคะสุขสันต์วันเกิดขอบพระคุณนะคะทุกคนขอบพระคุณจริงๆนะคะไปซื้อจากโรงฆ่าสัตว์นะคะปศุสัตว์จังหวัดหาอาจารย์ไปนะคะก็มีพระท่านพาทำพิธีนะคะแล้วก็มอบให้แก่เกษตรกรนะคะเป็นโครงการพระราชดำริของพระพันปีหลวงนะคะนะคะ สมเด็จพระราชินีของอาจารย์ของเรานะคะก็ ราคา สามหมื่นสองพัน บาทนะคะพ่อค้าเขาก็ขายให้เรา สามหมื่น บาทนะคะสาธุกับพวกเราจริงๆนะคะอายุน้องสองปีนะคะน้องก็จะอยู่อยู่ได้ประมาณยี่สิบกว่าปีนะคะแล้วก็จะไปออกแม่แผ่ลูกให้กับเกษตรกรแล้วก็เขาก็จะแบบเป็นธนาคารของโคกระบือนะคะปลื้มมากตาเขามองเราปิ๊บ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 เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะไปถ่ายรูปน้องมาให้ดูบ่อยๆนะคะเพราะพวกเราก็มีส่วนช่วยกันนะคะที่ทำบุญกับอาจารย์เปิ้ลแล้วก็อาจารย์ก็สัญญากับตัวเองแล้วก็สัญญากับน้องๆของโคกระบือด้วยนะคะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะมาช่วยเขาอีกนะคะน่าสงสารมากทุกคนนะคะ เอ่อคอกวัวเนี่ยนะคะขอเล่าก่อนจะไปข้อสามมาทุกคนเพราะว่ามันเป็นความความปลื้มใจของอาจารย์นะคะก่อนที่จะไปข้อที่สามนะคะสวัสดีนะคะคุณโคสินครูคน ซี อี โอ ใช่ไหมคะ ซี อี โอ ซันสวัสดีนะคะคุณนะคะแล้วก็พวกเรานะคะ ตอนที่อาจารย์เปิ้ลไปก็จะมีวัวอยู่สองสองสองคอกเนาะคอกหนึ่งมีสองตัว มีตัวที่เขาให้อาจารย์ที่อาจารย์ที่เขาขายให้อาจารย์นะคะ ตัวโตหน่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น้องจากกรุงเทพเข้ามาซื้อ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคอกวัวเหมือนกันนะคะ มีมีวัวควายอยู่มีควายอยู่ประมาณเกือบสิบตัวมั้งหรือสิบกว่าตัวจะไม่ได้สังเกตเขาก็มองกันอะพวกเราเขาก็มองกันอะแบบ เขาก็มองกันเหมือนแบบ ความรู้สึกเหมือนแบบมันมันเหมือนเขาเหมือนทางไอ้ทางที่จะไปทางที่จะไปกับชาวนานี่ก็แบบเหมือนเว้าวอนกับทางเพื่อนที่อยู่อะค่ะ โอ้โหแบบเราก็เข้าใจเขาก็เหมือนคนอะเนาะแล้วพอสักพักหนึ่งนะคะ ทุกคนเขาก็ไล่เขาก็เอ่อไล่ต้อนนะคะไอ้กลุ่มที่ไม่ได้ขายที่ไม่ได้มีคนซื้อน่ะกลับคืน กลับคืนสู่ เอ่อทางฝั่งที่เป็นเลี้ยงวัวนะคะ ที่เป็นฝั่งโรงฆ่าสัตว์แล้วก็เป็นเลี้ยงวัวแบบโอ้โหอาจารย์แบบอยากมีเงินแบบ โอ้โหอยากรวยมากๆมากๆเพื่อที่จะแบบซื้อเขาทุกคนเลยน่ะซื้อทุกตัวเลยนะคะแล้วควายสองตัวนี้ก็แบบมองเขาตาแล้วห้อยเลยทุกคนขาแบบโอ้นี่แหละนะเนาะนะคะแล้วอาจารย์ก็แบบโอ้สบายใจอย่างน้อยก็เออเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปอีกเดี๋ยวเราไปอีกเนี้ยค่ะเนาะชื่อน้องคำคูณนะคะชื่อน้องคำคูณที่เอ่อที่อาจารย์ไปซื้อในวันนี้นะคะชื่อน้องคำคูณนะคะพวกเราก็เป็นน้องๆของพวกเรานี่แหละที่พวกเราได้ร่วมทำบุญกับอาจารย์นะคะ วันนี้นะคะโอเคนะคะไปต่อข้อที่สามค่ะนะคะอิ่มบุญอิ่มใจกันแล้วนะคะซื้อโลงศพด้วยสิบโลงนะคะก็พอดีเลยเขาบอกว่า โลงศพกำลังขาดแคลนพอดีเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเพิ่งมีพิอะไรนะล้างป่าช้าเลยสักพักเขาใช้โลงศพไปหมดเลยนะคะโลงศพของอาจารย์เปิ้ลสิบโลงก็ไว้ช่วยของมูลนิธิเขานะคะรู้สึกมีความสุขนะคะอ่ะความลับข้อที่สามนะคะความลับข้อที่สามก็คือพอหลังจากที่เรากำหนดเมนูแล้วเนี่ยนะคะถ้าเรามีเวลา ใช้ความลับนี้นะถ้าเรามีเวลานะกำหนดเมนูกำหนดอาหารว่างแล้วให้เราเอาเมนูแต่ละเมนูน่ะมากำหนดวัตถุดิบไว้เลยค่ะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเอามากำหนดวัตถุดิบเลยค่ะทุกคนว่าเออสมมุติว่าเมนูต้มยำไข่ขาวต้องใช้อะไรบ้างอ่าไข่ขาวสองฟองตะไคร้ค่ะรวบรวมเป็นตำราของตัวเองไว้เลยค่ะ เพื่อที่เราจะง่ายเวลาเราหยิบใช้นะคะเพื่อที่เราจะง่ายเวลาเราหยิบใช้โอเคไหมนะคะเคล็ดลับข้อที่เอ่อเคล็ดลับข้อที่สามความลับข้อที่สามเนี่ยคือเลือกวัตถุดิบในแต่ละเมนูไว้เลย เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลาที่จะหยิบจับเมนูไหนมาใช้ให้คุณพ่อคุณแม่หรือแม้แต่ให้ตัวเองอันนี้สำหรับท่านที่ทำอาหารเองนะแต่ท่านไหนที่สั่งเบนโตะของอาจารย์ไม่ยากเลยค่ะอาจารย์เปิ้ลก็มีเมนูให้คุณทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะคะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะไม่ได้ซ้ำไม่ได้ซ้ำกันทุกอาทิตย์นะคะไม่ใช่นะคะก็จะสลับกันไปเพราะฉะนั้นใครที่ทานเบนโตะอาหารโรคไตของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยก็สบายใจไปเลยนะคะก็รอบส่งวันจันทร์แล้วนะคะตอนนี้ก็รอบส่งวันจันทร์ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะคะก็รีบจองไว้นะคะเพราะว่าอันนี้คืออาหารเป็นยาชัดเจนมากๆคุณกินแล้วคุณก็ดีขึ้นแน่นอนนะคะคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเลยอีกนะคะให้อาจารย์เปิ้ลช่วยคุณนะคะแล้วก็ประมาณสักเดือนกันยายนนะคะน่าจะประมาณกลางเดือนหรือปลายเดือนนะคะอาจารย์เปิ้ลก็จะปรับนะคะจะปรับเกี่ยวกับเรื่องเบนโตะเซตนะคะจะจัดแค่เจ็ดเซตนะคะ จากแปดเซตเนี่ยอาจารย์จะจัดแค่เจ็ดเซตนะคะเพื่อที่จะให้ เราได้ต่อเนื่องกันจริงๆนะคะเพราะว่าแปดเซตเนี่ยบางท่านทานไม่ทานบางท่านอะไรของอาจารย์ของแล้วมันเป็นเป็นโปรโมชั่นที่อาจารย์จัดให้นะคะต่อไปอาจารย์ก็ว่าจะให้เหลือเจ็ดเซตคือเจ็ดวันก็เจ็ดวันเลยนะคะถ้าใครสั่งหนึ่งเดือนก็จะได้สัปดาห์ละเจ็ดวันวันละสามมื้อนะคะก็เป็นยี่สิบเอ็ดมื้อนะคะยี่สิบเอ็ดมื้อยี่สิบเอ็ดมื้อยี่สิบเอ็ดมื้อนะคะอันนี้ก็เพื่อที่จะให้เราได้ทานกันอย่างต่อเนื่องแบบสบายๆนะคะโอเคนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนนะคะทุกคนก็อวยพรอาจารย์เปิ้ลขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ในวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะวันไหนก็ตามนะคะยิ่งโดยเฉพาะโอกาสสำคัญวันพิเศษของเราคือวันเกิดเนาะก็ถ้าเป็นถ้าเราจะอยากจะเริ่มต้นอะไรสักอย่างอาจารย์เปิ้ลว่าเริ่มต้นในวันเกิดเราก็ได้นะคะคะวันเกิดเรานะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณปู่ย่าตายายนะคะหรือว่าขอบคุณคนที่ ทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่อาจารย์ว่าในวันเกิดก็ดีเหมือนกันเหมือนตัวอาจารย์เปิ้ลนะคะห้าสิบสี่ปีของอาจารย์เปิ้ลปีนี้มีคุณค่ามากๆนะคะเมื่อก่อนก็จะมีอยู่แต่กับครอบครัวของตัวเองแต่ตอนนี้มีมีพวกเรานะคะซึ่งเป็นคนที่อาจารย์เปิ้ลจะต้องช่วยเขานะคะไม่ว่าเขาจะมากน้อยแม้เพียงหนึ่งคนนะคะอาจารย์เปิ้ลก็จะมาสอนคุณทุกวันเพื่อให้คุณเอาความรู้เล็กๆน้อยๆวันละนิดวันละหน่อยเอาไปใช้ดูแลไตแบบคุณจะได้ไม่ต้องฟอกไตไปตลอดชีวิตนะคะนะโอเคนะคะขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะปีโปรโมชั่นก็ดีเหมือนกันนะวันเกิดอาจารย์เนาะอ่านะคะอาจารย์ให้โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดนี้นะคะหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ เอ่อใครที่ดูไลฟ์สดนี้นะคะ ตำราวันสุดท้ายคือวันนี้นะคะตำราจาก สองพันเจ็ดร้อย บาทเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะแต่ว่าเราต้องทยอยส่งนะคะเพราะว่าเป็นร้อยๆชุดเลยนะคะต้องทยอยส่งแต่คุณจะได้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะก็ยังก็เป็นราคาเดิมนะคะส่วนวันนี้วันเกิดของอาจารย์เปิ้ลนะคะในไลฟ์สดนี้นะคะอาจารย์เปิ้ลให้เลยโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะส่งฟรีทุกรายการนะคะส่งฟรีทุกรายการนะคะทุกคนนะคะสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดอยู่นะคะถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดจากอาจารย์ที่มอบให้กับพวกเราก็แล้วกันนะคะส่งฟรีทุกรายการนะคะแล้วก็สั่งเอาไว้กันเยอะๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ค่อยมีส่งฟรีอีกแล้วนะคะเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลก็ไม่ได้ค่อยจัดบ่อยๆนะคะใครอยากได้อะไรก็ส่งฟรีนะคะ เอ่อวันรีนออะไรก็ได้เลยนะคะแม้แต่ของคุณหมอฝนก็ส่งให้ฟรีเลยค่ะไม่ได้คิดอะไรมากนะคะเพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้อะไรก็รีบแต่ว่าที่สำคัญนะคะถ้าผลิตภัณฑ์เราอาจจะช้าหน่อยนะคะพวกเราต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพวกเราจะงอแงอาจารย์นะคะไม่งอแงนะจ๊ะที่รักนะคะถ้าสมมติว่าช้าหน่อยผลิตภัณฑ์อาจารย์เปิ้ลเป็น homemade นะคะทำใหม่สดถึงคุณทุกวันนะคะขอคุณรอได้ส่งฟรีนะคะขอคุณรอได้ส่งฟรีนะคะซึ่งไม่ประกาศในเพจเพราะว่าในเพจก็จะเจอก็อาจจะเป็นบางคนที่เข้าใจไม่เข้าใจแต่ว่าในแฟนเพจที่ฟังไลฟ์สดอาจารย์เปิ้ลเขาจะเข้าใจอาจารย์ว่า เขาจะไม่เร่งอาจารย์นะคะเพราะว่าเรารีบทำแบบเยอะมากแล้วตอนนี้นะคะต้องเอ่อคุณแม่ของป้ายันนะคะท่านเสียชีวิตนะคะป้ายันที่ดูแลเรื่องขนมให้อาจารย์เปิ้ลกับน้ำพริกอะค่ะพวกเราจากป้ายันเนาะพี่สะใภ้อาจารย์เปิ้ลนะคะคุณแม่เขาเสียชีวิตนะคะอยู่ที่บึงกาฬนะคะป้ายันก็ต้องเดินทางไปบึงกาฬก็เลยทำให้การทำขนมหรืออะไรเนี่ยอาจจะสะดุดหน่อยแต่ว่าอาจารย์เปิ้ลก็ยังมีโปรโมชั่นให้คุณคือส่งฟรีนะคะส่งฟรีทุกอย่างนะคะโปรขนมขนมก็ส่งฟรีนะคะคุณโคสิตากันนะคะ ใครอยากได้อะไรก็สั่งได้เลยนะคะเฉพาะผู้ที่อยู่เราในไลฟ์สดนี่แหละพรุ่งนี้ถึงใครจะมาดูตอนสายดูตอนเช้าแล้วยังมาจากไลฟ์สดนี้อาจารย์ให้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดส่งฟรีนะคะให้ถึงวันที่ยี่สิบแปดกันแล้วกันเนาะยี่สิบแปดตอนกลางคืนกันแล้วกันเนาะเนาะโอเคนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เป็นหมอรัก เป็นหมอรักษาตัวเองใช้บ้านเป็นโรงพยาบาลอาหารเป็นยานะคะไปพักผ่อนกันนะทุกคนนะนอนดึกไม่ค่อยดีนะคะเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่หล่อเดี๋ยวไตไม่ฟื้นฟูนะคะแล้วก็ก่อนนอนนะคะฟังเพลงเบาๆไม่ต้องมีเนื้อหาอะไรเลยเป็นเพลงบรรเลงเบาๆนะคะเป็นเพลงดนตรีบางบรรเลงเบาๆที่เป็นแบบเพลงคลาสสิกเพลง เพลงเอ่อเขาเรียกว่าไงนะกีตาร์หรือว่าพิณอะไรเงี้ยหลับๆสบายแบบนี้นะคะหลับฝันดีนะคะเราจะได้ฟื้นฟูไตได้อย่างเร็วนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วก็ราตรีสวัสดิ์นะคะ แต่ยังไงยังไงทุกคนก็ต้องไม่ลืมนะคะกินอาหารเป็นยา ดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะทักไปที่ข้อความนะคะขอบพระคุณนะคะสำหรับ คำอวยพรทั้งหมดเลยขอบพระคุณขอให้คำอวยพรนั้นนะคะคืนสู่พวกเรานะคะสุขภาพแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะทำอะไรก็มีแต่เรื่องราวดีๆโชคดีเข้ามาในชีวิตนะคะพูดดีๆเข้าไว้ทุกอย่างจะเป็นอย่างที่เราพูดนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน